ครับหลังบ้านครับผม โอ้ท่วมขนาดนี้เลยครับ เครื่องซักผงซักผ้า ท่วมหมดเลยครับ ตู้กับข้าวเกิงแกนครับผม ของมันนี่ล้มคอมเพรสเซอร์แอร์บ่หันแล้วครับ ท่วมหมดเลยครับ ท่วมหมดเลยครับเครื่องซักผ้าขึ้นไป ขณะวางบนโต๊ะนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ ท่วมเรียบร้อยครับผม ห้าวผ้าขนาดสูงขนาดนะครับท่วมหมดครับ ตู้กับข้าวก็บ่เหลือแล้วครับ ห้องในก็ฟูฝุ่นครับผม ปล่อยตามสภาพนะครับโมจะยังใหญ่แล้วครับ ยังได้ไม่ได้แล้วครับผมปล่อยตามสภาพครับถ้วยจานวานจอนลอยหมดครับ ลอยเป็นหลุมหมดครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดือนกันยายนวันที่ยี่สิบหกนะครับผม ทำใจครับผม